ช่วยบอกฉันหน่อย นายรู้อะไรเกี่ยวกับวากันดาบ้างงั้นเหรอ
มันเป็นประเทศโลกที่สาม สิ่งทอการเลี้ยงแกะเสื้อผ้าเก๋ๆ
เรื่องบังหน้าทั้งนั้น นักสำรวจต่างพยายามค้นหามัน เรียกมันว่าเอลโดราโด ไปตามหามันถึงอเมริกาใต้ ทั้งที่มันอยู่ในแอฟริกามาโดยตลอด และฉันเป็นคนเดียวที่เคยเห็น แล้วรอดกลับมาได้ ฉันเห็นนาย Marvel Studio
โลกนี้ กำลังจะเปลี่ยนไป อีกไม่ช้าจะเหลือเพียงผู้ถูกพิชิต และผู้พิชิต ท่านเป็นคนดี ที่มีจิตใจดี แต่ยากนักที่คนดี จะเป็นกษัตริย์
Black Panther ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์